มีคนกลัว
กัวน่านะครับ
ตกใจหลายๆคนครับ
ครับผม
<laughs>
ดึงออกยากได้ไหมเนาะ มันไม่ยอมออกมานะครับ
ให้ลูกแล้วครับ
โอ้โหดูสวยมากเลยครับเขากัดไหมเนี่ยผมจับได้ไหม
ให้ลูกได้มาแล้ว ไม่ครับไม่ครับ
โอ้ยบักลาบักลาเบาล้าหูจักบักลาเอ้ยบักลาบักลาบักลานี่ครับนี่ครับ
<laughs>
นี่ครับนี่เขากล้องโอ้สวยมากครับดูดิครับ
ครับ
อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้เข้าปีที่สองปีที่สามแล้วครับ
ปีที่2ปีที่3เขาโตได้อีกไหมหรือโตได้เท่านี้พี่
ครับ ได้ครับโตได้อีกครับก็
อ๋อเหรอครับ
ก็ประมาณเท่าโต๊ะนะพี่เราจะได้กินเยอะก็ต่อเมื่อแสงแดดดีอะไรดี
หัวอาหารอะไรกินไหมเนี่ยครับ
ไม่ครับไม่ต้องจะเป็นแต่จริงๆว่าตามที่เขาเลี้ยงก็จะมีอาหารเม็ดแต่อาหารเม็ดมันก็เหมือนว่ามันจะเพิ่มต้นทุนแล้วก็
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็อยู่ที่อำเภอบ้านไร่นะฮะจังหวัดนะครับอุทัยธานีใช่ไหม ใจวัดใจครับวันนี้เราก็มาส่งนะฮะแล้วก็พอมาดูพื้นที่ที่เขาอยู่นี่ฮะผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากครับเขาเลี้ยงสัตว์แปลกไว้หลายอย่างมากครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากก็ที่ผมมาส่งหนูครับผมตอนนี้พี่แกก็มีความสามารถอะไรเยอะแยะครับแต่ว่าแกอยากเบื่อครับเบื่อกรุงเทพแกอยากอยู่ที่บ้านเดี๋ยวไงไปแนะนำรู้จักกับพี่แกครับนี่ฝั่งนี้
ครับผม
สวัสดีครับพี่
ครับพี่สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ผมบ๊อบครับผม
ชื่อพี่บ๊อบ
ครับ
พี่บ๊อบครับที่นี่อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ที่อุทัยธานีครับผมอำเภอบ้านไร่
อุทัยที่นี้ เอาหมู่บ้านก่อนพี่
เอาหมู่บ้านก็คือบ้านไร่อะครับเขาว่าน
บ้านเขาว่าน
บ้านเขาว่านครับ
ตำบลครับ
ตำบลบ้านใหม่คลองเคียนครับ
ตำบลบ้านใหม่คลองเคียนอำเภอ
อำเภอบ้านไร่
บ้าน จังหวัด
อุทัยธานีครับ
อุทัยธานีตรงนี้เข้ามาก็ผมมากับเป็นบ้านไร่จริงๆเข้ามาแล้วก็เข้ามาในดงภูเขาอ้อมข้างเนี้ยผมรู้สึกแบบตื่นเต้นครับมันรู้สึกว่าโอเคมากๆเพราะว่ามันบรรยากาศค่อนข้างดีแล้วที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นนะครับที่ตื่นเต้นมากกว่านั้นก็คือสัตว์ที่แกเลี้ยงครับจริงๆก็คือไม่แปลกสำหรับคนทั่วไปแต่แปลกสำหรับผมเพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะฮะผมไม่เคยเห็นอันนี้ผมเห็นคนเลี้ยงจริงๆตัวเป็นนะครับพี่รบกวนพาผมไปดูหน่อยพี่เลี้ยงอะไรไว้บ้างครับผม
บ้านไร่ครับ <laughs> ดีมากครับผม ได้ครับผม
นี่ฮะมีอะไรบ้างครับไปดูก่อนครับตอนนี้ครับเอาอันแรกก่อนพี่อันแรกครับฝั่งนี้ข้างนอกบ้านก่อนพี่อย่าเพิ่งเข้าไปตอนนั้น
เอาข้างนอกก่อนนะ
อันนั้นไว้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับ
เซอร์ไพรส์นะฮะ
ก็จะเป็นอีกัวน่าเลดแดงครับผม
นี่อุยกันนะครับอันนี้คือติดมาจากกรุงเทพครับ
เขียนมาจากกรุงเทพ
ปกติที่แอบเลี้ยงที่โน่นแล้วใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับผม
นี่ครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกัวน่านะครับ
เลี้ยงแล้วก็มีคนกลัว ตกใจหลายๆคนครับ
ครับผม นะฮะดึงออกยากได้ไหมเนาะ มันไม่ยอมออกมานะครับเอาชิปเอาออกได้ครับตอนนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
ลูก
อ๋อ
ไม่ออกมา มันต้องทำที่ฝาเปิดใหญ่ๆนะพี่เนาะแล้วเราก็จับง่าย
ใช่ครับแต่ต้องทำให้ใหม่เพราะว่าเริ่มจากไม่มีครับพี่
ๆนี่ครับ
มา
ตัวนี้
<laughs>
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวแม่ครับ
โอ้ตัวแม่พันธุ์
ครับผม
นี่แม่พันธุ์ครับเนี่ยอันนี้ให้ลูกเลี้ยงครับเนี่ย
ตัวนี้ ให้ลูกแล้วครับ
โอ้โหดูสวยมากเลยครับเขากัดไหมเนี่ยผมจับได้ไหม
ให้ลูกได้มาแล้ว ไม่ครับไม่ครับ
โอ้ยบักลาบักลาเบาล้าหูจักบักลาเอ้ยบักลาบักลาบักลานี่ครับนี่ครับ
<laughs>
นี่ครับนี่เขากองวัวสวยมากครับดูดิครับ
ครับ
อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้เข้าปีที่สองปีที่สามแล้วครับ
ปีที่2ปีที่3เขาโตได้อีกไหมหรือโตได้เท่านี้พี่
ครับ ได้ครับโตได้อีกครับก็
อ๋อเหรอครับ
ก็ประมาณเท่าโต๊ะนะพี่
เหรอ
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่จะใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้อยู่ที่การเลี้ยงดูแสงแดดแล้วก็อาหาร อย่างเงี้ยครับ
แต่ก่อนเลี้ยงเทพไม่ค่อยมีที่เนี้ยแต่นี้มันเจอธรรมชาติตัวจริงเขาก็โอเคมากครับ
ครับผมครับ ถูกใจเลยครับ
ผมจับกัดไหมเนี่ย
ได้ครับไม่
นี่ครับนี่ครับโอ้ยครับนี่ครับโอ้ยยังไงลูกยังไงลูก
<laughs>
อะไรลูกอะไรลูกใจเย็นใจเย็นลูกนี่ครับ
อืม
นี่ครับโอเคแล้วตอนนี้ครับได้ข่าวว่าเพาะได้แล้วด้วย
ได้แล้วครับผม
ในพาไปดูลูกหน่อยครับเป็นยังไงครับเอาลูกโอ้
ได้แล้ว ได้ครับ
ขึ้นหัวอย่างเดียวเลย เอาโอ้ยไม่ไปเลยนะพี่
ไม่ไปครับไม่ไปครับ
เฮ้ยระวังมันหนีนะพี่
ไม่ครับไม่ครับ
เข้าป่าเลยนะเนี่ยเฮ้ยเอ็งเนี่ย
<laughs>
โอ้เยี่ยมมากเลยไปครับ
ปล่อยได้ครับ
โอ้เยี่ยมครับ
มันไม่หนีไปไหนแต่มันจะมาเข้ากรงหนูเนี่ย
เดี๋ยวมันมีอะไรหรอกกลับมาเดี๋ยวหายนะฮะเดี๋ยวเราเอาขึ้นกรงเลยดีกว่า
ครับ
นี่ครับต่อไปครับมาดูครับนี่เขาเพาะลูกได้ด้วยมาดูลูกครับเนี่ย ตื่นเต้นครับอันนี้ก็คือเราพักเรื่องหนูไปสักนิดนึงนะฮะ เรื่องหนูเราไม่คุยวันนี้มาคุยเรื่องพวกนี้ดีกว่าครับนี่ นี่ครับอันนี้คือลูกครับโอ้โหผมเหมือน
ครับ
ถ้าผมบอกก็คือเหมือนกระปอมบ้านผมนี่แหละครับเท่ากับปอมเลยฮะเนี่ยมันจะมีสีเขียวกับสีแดงจริงมันก็เป็นพันธุ์สีแดงใช่พี่
ครับ <laughs> สีแดงครับเพราะว่าพ่อแดงแม่แดง
มัน อ๋อมันเป็นอีกัวน่าธรรมดาเนาะ
ครับครับ
อีกัวน่าที่เป็นสายพันธุ์แบบกินพืชเนาะ
ครับ
พวกนี้ไม่กินสัตว์นะพี่เนาะ
ไม่ครับ
เลี้ยงง่าย
ไม่ครับผม
ก็คืออาหารมีอะไรบ้างอาหารมีอะไรบ้างพี่อาหาร
ไม่กินแมลง อาหารผมจะให้เป็นแครอทฟักทองผักบุ้ง
แครอทฟักทอง ผักบุ้ง
ครับผมคือหลัก
ไอ้หลักๆก็คือให้ได้ทุกวันหรือว่าให้เป็นบางวันพวกแครอทฟักทองผักบุ้งเนี่ยฮะ
ๆผมให้อยู่ทุกวันครับเพราะว่าเขาจะชอบ
ให้ทุกวันเลยเขาจะชอบ
เขาจะได้กินกินเยอะก็ต่อเมื่อแสงแดดดีอะไรดี
หัวอาหารอะไรกินไหมเนี่ยครับ
ไม่ครับไม่ต้องอันจำเป็นแต่จริงๆว่าตามที่เขาเลี้ยงก็จะมีอาหารเม็ดแต่อาหารเม็ดมันก็เหมือนว่ามันจะเพิ่มต้นทุนแล้วก็ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะครับแต่ว่า ผักอะไรก็คือว่าคุณค่ามันมีในตัวอยู่แล้ว
โอเคครับผม
ครับผม
เราไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงอะไรที่มันใช้ตังค์
ครับ
อันนี้ข้างบ้านมีเยอะแยะผักบุ้ง
ครับผมปลูกเก็บเอาเองครับ
<laughs> โอเคแครอทไอ้พวกนั้นเนาะพวกไอ้อะไรนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับฟักทอง
แตงฟักทองแตงกวา
ได้หมดครับ
โอ้ลูกไปลูกลูกลูกเอาลงไปลูกลงไปลูกลงไปลูกลงไปอย่าขึ้นมาลูก
<laughs> จะไปด้วยครับ
จะไปด้วยโอ้อยากไปกับพ่อเหรอลูก
<laughs>
ดูตัวผู้ตัวเมียดูไงครับเนี่ย
ก็จะมีวิธีดูก็จะดูที่กกครับ
นะครับ
กกตรงเนี้ยครับเนี่ยอย่างนี้ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ครับถ้าผมคาดว่านะเพราะเขาจะมีอัณฑะอยู่ตรงเนี้ย
โอเคถ้าตัวเมียเหรอครับพี่
ครับตัวเมียจะไม่มีอัณฑะครับ
จะไม่มีอะไรไม่มีแฉกเลย
ใช่ครับตัวเมียจะเห็นเป็นว่าเป็นรูดๆไป อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็น่าจะเป็นตัวผู้ครับ
โอ้โห ตัวผู้ต่อไปครับจับดูตัวเมียให้ดูเจอตัวเมียอย่างนี้ต้องสอนนิดนึงครับเป็นอาจารย์นะวันนี้ครับ
ใช่ ครับ ครับ <laughs>
ตัวจริงครับตอนนี้แกใจรักนะครับ นี่
ก็ตัวผู้ครับส่วนมากจะได้ตัวผู้เยอะครับ
ตัวผู้ ตัวผู้เยอะเนาะหาตัวเมียไม่เจอครับอยากเจอตัวเมียครับตอนนี้หาเจอหาเจอครับ
<laughs>
หาเจอ
ประมาณนี้ครับตัวเมีย
อ๋อ
ครับจะไม่มี
จะไม่มี
ครับจะไม่มีอัณฑะแต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็คือว่าปิดไฟแล้วเอาไฟส่อง ถ้าส่องไปเราจะเห็นเลยครับจะเห็นว่าจะเป็นมีจุดกับไม่มีจุด
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ได้ครับ
โอเคถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงเนี่ยมีจำหน่ายไหมเนี่ย
มีจำหน่ายครับผม
โอเคครับราคาก็ติดต่อมาได้นะครับ
สำหรับ ได้ครับถ้ารักจริงลดราคาให้ฟรีเลยได้ครับ
โอเค โอ้โหสุดยอดครับอันนี้เขามันมีชื่อเรียกของมันไหมพี่
<laughs> ชื่อเรียกผมก็ไม่แต่เขาเรียกอีกัวน่าครับแต่ก็
อีกัวน่าเนาะ
มีสายพันธุ์ฮอนดูรัสบ้างมีอะไรเงี้ยมีจะแยกออกไปครับ
ครับแต่นี่เป็นสายพันธุ์เดิมเนาะดั้งเดิมที่
ครับผมเป็น red เขาเรียกว่า red แดงครับ
เลดแดงอีกัวน่าเลดแดงตัวนี้ก็คือพี่ก็คือชอบเลี้ยงนี่คือตอนแรกมันออกเป็นเขียวเนาะแต่ต่อไปมันก็จะเป็นแดงแบบนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้อายุกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้2 เดือนครับ
2 เดือนโอ้2 เดือนมันกระปอมม่านผมเลยเนี่ย
ครับผม2 เดือนครับ
<laughs> แต่ว่าถ้าเลี้ยงไปตัวพ่อมันก็โตๆมากเลยนะพี่
ถ้าครับจะใหญ่ครับ
จะใหญ่ครับนี่ครับ
ก็อยู่ที่การให้อาหารแล้วก็
อันนี้พอเองเลี้ยงเองอันนี้สายพันธุ์นี้ก็คือกินมังเนาะ
กินมังครับ
กินแค่ผักบุ้ง
ผักบุ้งแครอท
กินเปลืองไหมผักบุ้งเนี่ย
โอ้โหก็อยู่ที่เราให้อะครับ
เหรอครับ
อยู่ที่เราให้ครับ
ให้เท่าไหร่กินเท่านั้น
ครับผม
อันนี้หมดไหมวันหนึ่งเนี่ยครับเนี่ย
วันหนึ่งอันนี้คือว่าเสริมรอบสองแล้วครับ
เหรอครับวันหนึ่งให้อาหารกี่รอบครับ
เสริมรอบสอง ก็รู้แล้วแต่เราครับแต่ผมอยากพอเห็นคือว่าดูจำนวนถ้าเขาหมดปุ๊บเราอยากให้เขากินเขากินได้ก็จะให้ อย่างเงี้ยครับ
ปกติพี่ให้กี่รอบพี่ปกติดีกว่า
ปกติก็ให้สองรอบครับแต่อยู่ที่แดดด้วยครับผมถ้าแดดดีเขาจะกินเยอะ
2 รอบโอเค ครับ ครับ
ครับ
นี่ครับ มาดูครับมาดูครับมาดูครับนี่ฮะอันนี้ก็คือเก็บไว้ในตู้เซฟล็อกกุญแจไว้ด้วยนะฮะเนี่ยนี่สำคัญมากครับมันคืออะไรเอาละครับมันคืออะไรครับเราคอยดูนะฮะมันเป็นอะไรนะฮะเราก็
ครับ <laughs>
กด subscribe ให้หรือยัง